สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับนัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นัทก็จะมาเล่นเกมนะครับที่เรียกว่า Deep Rock Galactic Survivor นะครับถือว่าเป็นเกมแนว roguelite จะว่า roguelite หรือว่า Dungeon Crawler ที่น่าจะเป็นกระแสที่สุดณตอนนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวได้มาประมาณ 2-3 วันนะครับเดี๋ยวนัทจะพยายามอัปโหลดให้ดีที่สุดนะครับอ่ะ เราไปดูกันเลยนะครับว่าเกมเป็นยังไงนะครับโอ้โหเกมเยอะมากๆเลยนะครับช่วงนี้นะแต่ก็ยังสรรหาเกมใหม่มาเล่น ไม่เลิกนะครับนัดอ่ะเดี๋ยวนัดขอเรียกว่าปรับเสียง นะเราปรับเสียงประมาณนี้ถ้าเสียงดังไปบอกได้ผมว่าสัก75กำลังดีเนาะโอเคเราจัดไปครับมาด่านแรก
Crystalline Cavern.
go
It's gonna be hazard one for me. I'm a classy scout.
อ่ะ น่าจะแบบเลือกตัวคลาสสิกตอนแรกฮะนัดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า
Find and eliminate the Dreadnought.
ตอนนี้มันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวขอ
Remember, you're on your own this time.
ปรับเสียงกัน
There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
อ่ะเสียงแอบดังนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเรามาลองดูกันถ้าสมมุติ โอ้มันไม่ต้องคลิกอะไรเลย แค่เรา ASD มันก็จะยิงโดย auto ใช่ไหมโอเคได้อยู่ตรงนี้มารีบๆอัปเกรดครับ เป้าหมายเราคืออะไรเป้าหมายเราคืออะไร เป้าหมายเราคือ การอันนี้ให้มากที่สุดใช่ไหม โอ้วัดอะวัดโอเค ทำไม EXP ผมขึ้นช้าจังวะ อ๋อโอ้ what the fuck คือผมต้องไปไล่เก็บ EXP ด้วยคือผมฆ่าเสร็จปุ๊บผมต้องไล่เก็บ EXP ด้วย อ๋อมันมีการกดหนึ่งด้วย
The supply pod LZ is blocked. Please clear it out.
อ๋อโอเค I see I see Loosen bolt body shot fast utility leg อันนี้มันเป็นแค่ common เราจะไม่เอา common ครับ reload speed น่าจะดี ที่สุดนะครับในมุมมองผม
Might as well.
อะไรดีๆปุ๊บ โอเคเร็วอัพแล้ว critical chance fire rate reload speed ยัง จัดต่อครับ
Just what I needed.
เราพยายามเน้นรัวเน้นรัวเน้นรัว เร็ว3แล้วเร็ว3แล้ว ทำไมผมมันดูอ๋อ what the fuck ผมดูอืดจังวะ อ่ะผมมานี้แล้วผมได้อะไร
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
โอเค swarm coming โอ้ยเฮีย แตกแน่เลยว่ะ Reload speed pick up radius pick up radius pick up radius โอ เค
I just became a better dwarf.
ว้าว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  what the hell อ่ะ shit shit bro shit bro ผมว่าผมดำเนินผิดว่ะ เอาโกคุบคุบคุบ ประเด็นตอนนี้ผมต้องเอาเลเวลก่อนเลย โอเค new weapon ได้ new weapon ละJerry Rig Boom Stick close range shotgun that deal massive damage and knock back enemy target close enemy อันนี้คือมันจะใกล้ที่สุดใช่ไหมdeal kinetic damage medium kinetic spray projectile อันนี้ผมยังไม่รู้อะไรเนาะจัดไป quick firing weapon that shoot in four direction อันนี้น่าจะอ๋อดีนะ อันนี้มันยิงแบบ รัวๆgrenade deal moderate and slow enemy deal cold damage ผมว่าเราเน้นแรงก่อน
2.0.
ผมว่าเน้น แรงตอนนี้น่าจะดีสุดปะ
Feeling much better now.
เชื่อจริงวะ ใช่ไหมโอ้โห แต่ reload โคตรอืด ผมบอกให้เลย reload อืดมาก นี่ไง status effect increase all damage over time for acid เรายังไม่มีอันนี้ เรามี kinetic damage แล้วโอ เค kinetic damage
I'm gonna be the best survivor.
แต่โอ้โห บอสกำลังจะมาแล้ว โอ้ ตีแป๊บเดียวเราจะได้ตีบอสแล้วเหรอ What the hell โอเค Q Elite Slayer บอสมาแล้ว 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 Increase all projectile damage projectile damage ก็คือไอ้ damage แรกใช่ไหมครับ projectile คืออันแรกใช่ไหมก็คือไอ้เราอัพเลเวล4แล้ว โว้เอาดิincrease weapon damage if increase weapon level level by one by one สองอันนี้มันต่างกันยังไงมันก็เหมือนกันนี่ว่าfire rate fire rate fire rate โอเค
Give me that.
เราเน้นตีเร็วแต่เรายังไม่เน้นตีแรงนะตัวผมไปปั๊บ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  เอาดิ อ๋อ มันยังไม่ได้ reload ตลอดเวลาของนั้นนะ What the fuck โอเค level up แล้ว fire rate critical damage critical น่าจะยากนะผมว่าเอา fire rate ก่อนแล้วกัน เพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบ เอาวะ มันแตก โอ้โห อันนี้ดีได้ของ rare แล้ว ไม่ต้องคิดอะไรเลยถ้าได้ของ rare แค่ไม่ต้องคิดอะไรครับ ยิงเออ เอาดิ
Son of a bitch!
All tasks complete.
Let's clear them out!
Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Where the fuck is drop pod bro? โอ้ผมเห็น
I just became a better dwarf.
ไม่มีเวลาคิดแล้ว ไม่มีเวลาคิดแล้ว Where's drop pod? What the fuck? What the fuck? ทันไหมทันไหม อยากทัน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 ดิ12 10โอเคทัน
Gather up your bit and get onto that drop pod. It's about to leave.
It's about to leave. It's about to leave. It's about to leave, bro.
Stage 1 cleared. Be sure to spend your gold and nitro before the next stage.
Yes. เขาให้ใช้เงินจนหมด
Nice. I'll take it.
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราซื้ออะไรบ้างไม่เป็นไรเราอันนี้ก่อนเราเขาให้ใช้เงินโอ้โห24เราเก็บไม่ทันด่านแรกเราต้องเก็บให้เกิน30ทุกอันนะครับถ้าจะเล่นให้ถูกต้องใช่ไหมผมรู้สึกว่าอันนี้เรา
Nice. I'll take it.
เชื่อเราซื้อได้แค่นี้วะ
Show me more.
เขาบอกให้เรา reload จนหมดอันนี้มันไม่ได้อะน่าจะได้แค่นี้มั้ง โอทีแล้วเงินมันจะหายโอ๊ยไม่หายนี่ว่า
There's work to be done. Up and at 'em, miner.
Please spend มันบอก please spend your gold
Hope it'll be easier than the last time.
เรามาด่าน 2ครับด่าน2คราวนี้เรารู้ดีขึ้นแล้วเรารู้ดีขึ้นแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะ จัดไปก่อน น่าจะกำลังโอเคนะผมว่าgoing good going good bro getting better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  ปับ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 เอาดีเอาดี นี่คืออะไรเอ้ยฟาร์มหนักฟาร์มหนักโอเค
Yes.
อ๋อมันมีการ target ฟาร์มอยู่โอเคผมดู target ฟาร์มละ key หลักของผมคือโกเว้ย
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Die like your mother did.
ชีสบอล
Supply pod LZ is full of crap.
Fuck
Please clear it out.
fuck fuck man fuck man ผมต้องเอาเก็บเลเวลก่อนเราต้องรีบเอาเก็บเลเวลก่อนปั๊บปั๊บปั๊บ fuck man fuck man supply drop ตรงไหนโอเค
There goes my yearly bonus.
Dead dead mission fail ถ้าสมมติตายครั้งแรกเราจะเป็นยังไง บอกก่อนเลยเราไม่เคยตาย oh my god อ่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมนี้แบบ ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับถ้าเอาแบบสั้นๆก่อนนะครับถือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่ไม่ได้คาดหวังเลยนะครับเพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณ 2-3 วันนะครับหลังจากที่นัดอัปโหลดคลิปนี้ไปเนาะเรียกได้ว่า มันเป็นอีกมิติใหม่หนึ่งที่ ผมได้สัมผัส ถึงความสนุกนะครับเกมแนวนี้ถ้าสมมติจะพูดให้ถึงที่มันกำลังที่มันดังพลุแตกก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็น Vampire Survival เนาะก็คือ Asmongold หยิบมาเล่นแหละแล้วก็เกมนี้ก็ถือว่าเป็น Asmongold อีกนะที่หยิบมาเล่นนะก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นนะก็สามารถไปซื้อใน Steam ได้นะราคาไม่ถึง200 บาทเลยนะครับแค่190 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นกับส่วนลดอยู่นะครับอ่ะก็ลองไปดูกันได้นะครับถ้าถามจากผมนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นเกมที่ฆ่าเวลาได้ดีนะครับถ้าใครเหมือนกับเบื่อจะเกมเก็บเลเวลไม่ว่าจะเป็น Diablo Throne and Liberty หรือว่าจะเป็นเกม Guild Wars 2 หรือเกมเก็บเลเวลอะไรต่างๆครับโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับนัดมั่นใจนะครับว่าสามารถฆ่าเวลาแล้วก็ทำให้เพื่อนๆนะครับเพลิดเพลินไปกับตัว gameplay แล้วก็หลายๆอย่างได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP 2 ครับสวัสดีครับ